กรณีพิพาทอินโดจีนหรือสงครามอินโดจีน ซึ่งเกิดขึ้นระหว่างฝรั่งเศสกับไทย เป็นการสู้รบระหว่างประเทศไทยกับประเทศฝรั่งเศส ซึ่งมีอิทธิพลเหนือเขตดินแดนของอินโดจีนในยุคนั้น เกิดขึ้นในปีคริสต์ศักราช สองพันสี่ร้อยแปดสิบสอง ขณะที่ฝรั่งเศสประกาศสงครามกับเยอรมัน แต่ก็ยังต้องดูแลอาณานิคมของตัวเองในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ จึงได้เสนอขอให้รัฐบาลไทยนั้นทำสนธิสัญญาไม่ลุกรานกับดินแดนอาณานิคมทางแหลมอินโดจีน ซึ่งรัฐบาลไทยได้ตอบยินดีที่จะรับข้อตกลงตามคำขอของฝรั่งเศส แต่ขอให้ฝรั่งเศสนั้นมีการปรับปรุงเส้นเขตแดนบริเวณแม่น้ำโขงเสียใหม่ให้ถูกต้อง ซึ่งใช้เวลาต่อรองกันอยู่หลายเดือน ในที่สุดก็มีการทำสัญญาไม่รุกรานกันเมื่อวันที่ สิบสอง มิถุนายน พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยแปดสิบสี่ แต่การทำสัญญาครั้งนั้นยังไม่มีการให้สัตยาบัน ต่อเมื่อเกิดสงครามโลกครั้งที่สอง ภายหลังที่ฝรั่งเศสพ่ายแพ้เยอรมันเมื่อวันที่ ยี่สิบเอ็ด มิถุนายน พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยแปดสิบสาม ฝรั่งเศสได้ขอให้รัฐบาลไทยทำสัตยาบันต่อสนธิสัญญาไม่รุกรานกัน ซึ่งรัฐบาลไทยได้ตอบไปเมื่อวันที่ สิบเอ็ด กันยายน พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยแปดสิบสาม ว่าพร้อมที่จะให้สัตยาบัน ถ้าฝรั่งเศสยอมรับข้อเสนอของไทย สาม ข้อ ก็คือข้อแรกให้ถือร่องน้ำลึกเป็นเส้นแบ่งพรมแดนระหว่างประเทศไทย ข้อที่สองก็คือการขอชัยบุรีและจำปาสัก ซึ่งเป็นพื้นที่ฝั่งขวาของแม่น้ำโขงตรงข้ามกับหลวงพระบาง และตรงข้ามของปากเซให้กับไทย โดยถือให้แม่น้ำโขงเป็นเขตแดนระหว่างประเทศ และข้อที่สามขอให้ฝรั่งเศสรับรองว่าถ้าอินโดจีนเปลี่ยนอธิปไตยจากฝรั่งเศสไป ฝรั่งเศสจะคืนอาณาเขตของลาวและกัมพูชาให้ไทย ฝรั่งเศสนั้นยอมรับเพียงแค่ข้อเสนอแรกเท่านั้น นอกนั้นฝรั่งเศสได้มีการปฏิเสธ ก็คือข้อเสนอแรกคือการถือร่องน้ำลึกเป็นเส้นแบ่งพรมแดนระหว่างประเทศ สถานการณ์ในประเทศไทยนั้นเริ่มในวันที่ แปด ตุลาคม พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยแปดสิบสาม เมื่อคณะนิสิตจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย และนักศึกษามหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์และการเมือง รวมทั้งประชาชน มีการเดินขบวนเรียกร้องให้รัฐบาลนั้นเรียกเอาดินแดนคืนจากฝรั่งเศส ที่สูญเสียไปเมื่อครั้งของวิกฤตการณ์ รศหนึ่งหนึ่งสอง ได้แก่ เสียมราช พระตะบอง จำปาสัก เป็นต้น ซึ่งพลตรีหลวงพิบูลสงครามหรือนายกรัฐมนตรี และผู้บัญชาการฐานบกในขณะนั้น กล่าวขอบคุณนิสิตนักศึกษาและประชาชนที่สนับสนุนนโยบายของรัฐบาลและวิทยุกระจายเสียง ปลุกให้รู้สึกถึงความเป็นชาตินิยม ซึ่งมีเพลงปลุกใจได้ถูกเปิดอย่างต่อเนื่อง ทางด้านของอินโดจีนฝรั่งเศสได้มีการเคลื่อนไหวในการเตรียมกำลังรบซึ่งแสดงให้เห็นอย่างเด่นชัดว่าฝรั่งเศสเตรียมการรบกับไทยและได้มีการโยกย้ายทหารจากอ่าวตังเกียมายังชายแดนไทย รวมทั้งมีการรวบรวมอาวุธยุทโธปกรณ์และมีการสะสมเสบียงไว้ตามชายแดนไทยเป็นจำนวนมาก ปลายเดือนสิงหาคมพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยแปดสิบสาม เริ่มมีการส่งทหารเข้ามาแทรกซึมที่ฝั่งของไทย รวมทั้งส่งเครื่องบินล้ำเขตแดนเข้ามาทางจังหวัดตราด ซึ่งรัฐบาลไทยได้มีการประท้วงแต่ฝรั่งเศสไม่ได้สนใจต่อการประท้วง และในวันที่ ยี่สิบแปด พฤศจิกายน พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยแปดสิบสาม ได้มีการส่งเครื่องบินจำนวน ห้า เครื่องเข้ามาโจมตีทิ้งระเบิดบริเวณจังหวัดนครพนม ทำให้มีราษฎรไทยได้รับบาดเจ็บ รัฐบาลไทยจึงได้ตัดสินใจใช้กำลังทหารเพื่อป้องกันประเทศทันทีทั้งทางบกและทางอากาศ พลตรีหลวงพิบูลสงครามหรือจอมพลป.พิบูลสงคราม ได้รับโปรดเกล้าให้เป็นผู้บังคับบัญชาการทหารสูงสุดต่อมาในวันที่ แปด ธันวาคม พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยแปดสิบสาม ฝ่ายไทยมีการระดมพลและสั่งเคลื่อนกำลังทหารเข้าประจำชายแดนเพื่อโต้ตอบ และในวันที่ ห้า มกราคม พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยแปดสิบสี่ กองทัพไทยได้เคลื่อนทัพบุกเข้าไปในเขมรและลาวเพื่อหวังยึดดินแดนคืน การสู้รบทางบกของกองพลพายัพได้ยึดเอาแคว้นหลวงพระบาง ฝั่งซ้ายห้วยทรายตรงข้ามเชียงแสน มีเมืองปากลาย หงสา กองทัพอีสาน กองทัพอุบลได้ยึดแคว้นจำปาสัก กองทัพสุรินทร์ได้ยึดเอาเมืองสำโรงจงกัน ทางจังหวัดสิมเรียบ กองทัพบูรพาได้พื้นที่ทางด้านทิศตะวันตกของศรีโสพล กองพลจันทบุรี ได้ทิศตะวันตกของบ่อไพลินและพระตะบอง การสู้รบทางอากาศก็มีการปฏิบัติการตั้งแต่การ ก่อนการเคลื่อนฐานข้ามเขตแดน โดยเริ่มจากวันที่ ยี่สิบแปด พฤศจิกายน พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยแปดสิบสาม มีการส่งเครื่องบินขึ้นไปสกัดเครื่องบินของฝ่ายฝรั่งเศสที่เข้ามาโจมตีไทย ซึ่งหลังจากมีการโต้ตอบด้วยการส่งเครื่องบินไปโจมตีเป้าหมายทางยุทธศาสตร์ในลาวและเขมรอย่างต่อเนื่อง ตลอดมีการส่งเครื่องบินไปโจมตีสนามบินของฝรั่งเศสที่นครวัดในวันที่ ยี่สิบสี่ มกราคม พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยแปดสิบสี่ การสู้รบทางเรือเริ่มวันที่ สิบเจ็ด มกราคม พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยแปดสิบสี่ เกิดการปะทะกันของกองกำลังทหารเรือไทยกับฝรั่งเศสในยุทธนาวีเกาะช้าง ซึ่งฝรั่งเศสได้ส่งกองกำลังทางเรือส่วนใหญ่ที่มีอยู่ใน เข้ามาในน่านน้ำของไทยทางด้านเกาะช้าง ด้วยความมุ่งหมายที่จะระดมยิงหัวเมืองชายฝั่งทะเลตะวันออกของประเทศไทย เพื่อกดดันให้กองกำลังทหารไทยที่ข้ามเขตแดนต้องถอนกำลังกลับมา กองทัพเรือของฝรั่งเศสจำนวน เจ็ด ลำ ปะทะเข้ากับกองทัพเรือของไทยจำนวน สาม ลำ ซึ่งผลการปะทะฝ่ายไทยเสียเรือรบไปทั้ง สาม ลำ ส่วนฝรั่งเศสเรือลาดตระเวนได้รับความเสียหายจึงล่าถอยกลับไป ต่อมาประเทศญี่ปุ่นซึ่งเป็นประเทศมหาอำนาจในเวลานั้นได้ส่ง กองกำลังทหารเข้ามาตั้งที่เมืองฮานอยและเมืองไฮฟอง ในช่วงสิงหาคมพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยแปดสิบสาม ซึ่งเกรงว่าการสู้รบครั้งนี้จะเป็นอุปสรรคต่อแผนของญี่ปุ่นที่จะรุกลงทางตอนใต้ จึงได้ยื่นมือเข้ามาไกล่เกลี่ยในวันที่ ยี่สิบห้า มกราคม พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยแปดสิบสี่ ตกลงให้หยุดยิง และมีการลงนามหยุดยิงบนเรือลาดตระเวนของญี่ปุ่นที่ชื่อนาโตริที่อ่าวเมืองไซง่อนในวันที่ สามสิบเอ็ด มกราคม พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยแปดสิบสี่ หลังจากที่สิ้นสุดกรณีพิพาทโดยมีญี่ปุ่นเป็นตัวกลางในการเจรจาไทยกับฝรั่งเศสลงนามในอนุสัญญาโตเกียว ในวันที่ เก้า พฤษภาคม พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยแปดสิบสี่ ผลนั้นทำให้ไทยได้ดินแดนฝั่งขวาของหลวงพระบาง จำปาสัก ศรีโสพล พระตะบอง และดินแดนในกัมพูชาคืนมาจากฝรั่งเศส และได้นำมาแบ่งเป็นสี่จังหวัดก็คือจังหวัดพระตะบอง จังหวัดพิบูลสงคราม จังหวัดนครจำปาสัก และจังหวัดล้านช้าง อย่างไรก็ตามในช่วงหลังสงครามโลกครั้งที่สองสิ้นสุดลง ไทยได้มีการสมัครเข้าเป็นสมาชิกขององค์การสหประชาชาติ จึงต้องจำเป็นที่จะต้องปฏิบัติตามข้อกำหนดของประเทศมหาอำนาจและฝรั่งเศสที่เป็นฝ่ายชนะ นำไปสู่ความตกลงการระงับกรณีพิพาทระหว่างไทยกับฝรั่งเศส ซึ่งทำที่กรุงวอชิงตัน ประเทศอเมริกาในวันที่ สิบเจ็ด พฤศจิกายน พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยแปดสิบเก้า หรือที่รู้จักกันในนามของ ความตกลงของวอชิงตัน มีผลทำให้อนุสัญญาดังกล่าวนั้นถูกยกเลิกและกลับไปสู่สถานะเดิม ซึ่งไทยได้คืนดินแดน ที่ได้มาสี่จังหวัดคืนให้กับฝรั่งเศส ซึ่งเหตุการณ์สู้รบในครั้งนี้ได้ถูกเรียกว่ากรณีพิพาทอินโดจีนหรือสงครามอินโดจีน และต่อมามีการสร้างอนุสาวรีย์ชัยสมรภูมิ เพื่อเทิดทูนวีรกรรมของทหารตำรวจและพลเรือนที่เสียชีวิตไปในการรบครั้งนี้